หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทนี้มีความลับซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งความลับนี้ก็ทำให้เหรียญนี้มีราคาซื้อขายที่สูงกว่าปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าความลับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวาชิตมือใหม่สะสมทรัพย์นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ หรือคนทั่วไปนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่มีข้อมูลนะครับ ว่าเหรียญนี้มีความลับซ่อนอยู่นะครับนอกจากที่บางคนอาจจะรู้มาแล้วว่าบางเหรียญนั้นมีราคาหลายพันบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับเป็นเหรียญกระสาบชนิดหมุนเวียนนะครับ โลหะเนี่ยเป็นโลหะคิวโปนิกเกิลนะครับ ผลิตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ มีผลิตออกมาใช้นะครับจำนวน สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ลักษณะที่หลายๆคนมีอาจจะมีทั้งเก่าและใหม่นะครับ ถ้าสภาพใหม่เนี่ยราคาก็จะสูงกว่าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าสภาพเก่าก็จะสีออกหม่นๆขาวๆแบบนี้นะครับ นอกจากในเรื่องของพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ที่หลายๆคนอาจจะพอมีความข้อมูลอยู่บ้างแล้วนะครับ คือพระเศียรเล็กเนี่ยจะลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ จะหายากนะครับ ซึ่งพระเศียรเล็กเนี่ยราคาซื้อขายจะเริ่มที่หลักหลายพันบาทจนถึงหลักหมื่นบาทเลยนะครับ แต่สำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรปกตินะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หลายๆคนมีกันนะครับ ก็จะมีราคาแตกต่างกันนะครับ บางคนก็จะราคาเหรียญหนึ่งเนี่ยไม่ถึงสิบบาทนะครับ ประมาณสามบาทห้าบาทสิบบาทนะครับ หรือถ้าเหรียญสวยๆหน่อยก็อาจจะสิบกว่าบาทนะครับ แต่เหรียญนี้มันจะมีความลับซ่อนอยู่นะครับ อยู่ที่ใต้เหรียญตรงด้านก้อยนะครับ ใต้คำว่าบาทนะครับ จะมีถ้าเราเอากล้องส่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามีรูปนกวายุภักษ์อยู่นะครับ ซึ่งในรูปนกวายุภักษ์ตรงนี้นะครับ จะมีโค้ดการผลิตของแต่ละปีพศนะครับ เห็นไหมครับ ตรงใต้คำว่าบาทนะครับ จะมีรูปนกวายุภักษ์นะครับ อยู่ ซึ่งจะมีโค้ดแต่ละปีพศอยู่นะครับ ซึ่งจะมีการผลิตขึ้นมาทั้งหมด สี่ ปีพศนะครับ คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งจำนวนการผลิตนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ สำหรับโค้ดที่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตแค่ สี่ ล้านกว่าเหรียญ ซึ่งจะหายากนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็จะมี สามสิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็มี หนึ่งร้อยแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็จะมี หนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ ซึ่งที่เราจะพบเจอกันโดยส่วนใหญ่จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ โค้ดก็จะเป็นโค้ด สองเจ็ด กับ สองแปด นะครับ ที่ตัวนกแบบนี้นะครับ ก็จะมีราคาซื้อขายที่ถูกมากนะครับ ประมาณไม่ถึง สิบ บาท ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ สำหรับเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานที่ผมเคยซื้อนะครับ จากกรมธนารักษ์มาเลยนะครับ เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี แต่ถ้าเป็นเหรียญที่พ่อค้าแม่ค้าขายนะครับ ก็อาจจะถูกลงมานะครับ ถ้าใครเจอเหรียญที่ส่องดูแล้วเจอเหรียญที่เป็นโค้ด ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก นะครับ ก็สามารถตั้งราคาขายที่สูงเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ โดยเฉพาะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งถือว่าผลิตน้อยนะครับ แค่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นราคา ยู เอ็น ซี แล้วครับ ก็จะซื้อขายกันที่ร้อยกว่าบาทเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ ก็อย่าลืมมาส่องดูกันนะครับ เหรียญของตัวเรานะ นอกจากการดูว่าเหรียญของเราเน้นเป็นพระเศียรเล็กหรือพระเศียรใหญ่นะครับ ซึ่งราคาจะสูงมากนะครับ สำหรับเหรียญพระเศียรเล็ก เราก็สามารถมาส่องดูได้นะครับ ว่าเหรียญธรรมดาของเราเนี่ยเป็นปีพศโค้ดปีพศสองห้าสองหกหรือเปล่านะครับ ก็จะมีราคาที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าลืมไปส่องดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ